เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย GPX Legend 250 Twin ปี 2020.21 กันนะครับผม คันนี้สวยๆเลยนะฮะ สีดำเดิมนะครับจากโรงงานนะ สวยมากๆเลย เครื่องเดิมจากโรงงานเช่นกันนะครับ ขับขี่ใช้งานได้ปกตินะ เครื่องแห้งๆเลย ท่อได้มาเป็นท่อแต่งนะครับของ M4 นะโช้ค YSS นะครับผมเดิมจากโรงงานเลยนะ สวยๆเลยนะครับคันนี้มีชิวหน้าแต่งมาให้ด้วยนะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆเลยยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับผมไฟหน้าเป็น LED มาให้นะ สวยๆเลย เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะฮะ รถแทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะครับผม สภาพสวยมากเลยนะ คันนี้ ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับ โซ่สเตอร์สวยใสสะอาดมากนะ ดอกยางหลังแน่น ๆ เลยเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าฮะ เลขไมล์อยู่ที่ 10,000 โลนะครับ ที่เห็นสัญญาณเครื่องโชว์นี้ไม่มีอะไรนะครับ เปลี่ยนท่อแต่งมาให้ใหม่นะ เป็นที่เซ็นเซอร์นะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอน มาฟังเสียงท่อกันก่อนเลยดีกว่า เสียงท่อเพราะๆโหดๆเลยนะฮะคันนี้ เสียงท่อเพราะมากนะครับ Twin คันนี้ คันนี้นะเปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ 42,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย